โอ้มาแล้วขอบคุณคุณอุดดี้ค่ะ เห็นฝนฝนแต่แต่แต่แล้วแต่แต่
แต่มันหาแล้วว่าไม่เจอมันหาไปแล้ว
แต่ ส่งดาวให้หนูแล้ว100 ดวงค่ะ
อาจารย์ไปออกข้างนอก
เมื่อวานก็ไม่มีเวลาไลฟ์เพราะว่า เป็นยุ่งยุ่งอยู่ วันนี้หนูเป็นไง สวัสดีค่ะก่อนสิลูกสวัสดีค่ะน้องเพชรอ่ะพี่พลอยสวัสดียัง อุ้ยเอาใหม่เอาใหม่จะตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ สวัสดีค่ะ กินนมแล้วนะคะ ยายกินกาแฟแล้ว กินนมแล้วก็กินกาแฟแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดาว100 ดวงอ่ะ เป็นคนปิดเป็นคนเปิด น่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เคราติน เออ นั่นแหละ เคราตินนั่นแหละ เขาจะพาไปทำ แต่เขายังไม่ตื่น ไม่รู้จะไปเวลาไหน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาหลานๆไปรดน้ำต้นไม้กัน สวัสดีแม่ฤดี สวัสดีพี่น้อง พอยน ก็อยากให้ส่งกำลังใจให้ทหารเขาส่งเข้าไปนั่นเป็นติดเหลืองเลยบุเขาก็เลยลบออก <laughs> เฮ็ดหยังก็ว่าไรดิอันโทรศัพท์ข่อยซุมือนี่ จอบแต่เหลืองจอบแต่แดง <laughs> อะไร
พี่แตงทำไมคะ
จ้ะ ยายไลฟ์สดค่ะ โอ้ไม่รองเท้าเหรอลูก เอ้า อ๋อ มามายายทำให้ ยายทำให้ลูกขึ้นมา มันลื่นลูกมันลื่น มันลื่นกางเกงไงยายดึงกางเกงขึ้นให้มา โอ้ยไอ้แตนทำอะไรคะถาม ไอ้แตนไลฟ์สดอยู่ค่ะ แขนด้วยเหรอลูก แขนด้วยเหรอลูกจ๋าแขนด้วยเหรอคะ อุ้ยเส้นเลือด เลือดนี่ไง ยายดึงขึ้นให้นะ จิ๊บ ข้างนี้ด้วยลูก เอา
เห็นไหมเพชรดูพี่พอหนูเนี่ย
หนู โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเพชรดูพี่พอเปี้ยไม่ดับตัวนะ
อ่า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  อ่า
เห็นไหมเพชรไม่ดับตัวนะ
อ่าสองอัน เอาแล้วนี่ใครกัดเนี่ยใครกัดกัดพี่เมื่อไหร่เนี่ย
ตาเล่
เนอะ
ตาไม่กัดเลยนะเพชรกัดนิ้วเฉยๆเนี่ย
ดูคุยกันพี่น้อง
ไม่ค่ะ
ตาลี่ไม่ได้กัดเลยนะ เพชรกัดเฉยๆเนี่ย เพชรเอาไปจ้า
เขาไม่ชนะเลย
ไปเล่นข้างนอกแกพามาเล่นข้างนอก
ตอนมี แม่แตน
จ๋า
แม่แตนพี่ ยินทำพี่พลอย
เหรอ
พี่ยินไม่ถ่ายดีเลย
เอาหนูมาเก็บอันนี้ก่อนช่วยยายก่อนมา หนูมาเก็บอันนี้ช่วยยายก่อนใครเล่นเนี่ย
จะเป็นไร
เนี่ย เอานี้มาเก็บช่วยยายก่อน เนี่ย
อะไร
ระวังกล้องชนกล้องยาย อึ๊บ เอาถุงมาเอาถุงมาอย่าใช้ขาเอาถุงมา เนี่ยถุงมากระดาษมา เร็วมาเก็บช่วยกัน มานี่ มาเลย come on สองคนเลยมาเก็บช่วยกันเนี่ยเห็นไหมกิฟอ่ะใครทำกิฟออกหมดเลยเนี่ย มาค่ะ มาเร็วๆนี่จะใช้เสียงอ่อนก่อนที่แรกจะใช้ถ้าไม่นั้นก็เสียงแข็ง มาค่ะมาพี่พลอยมาพี่พลอยคนสวย คนสวยพี่พลอยคนสวยเร็วๆๆคนสวยคนสวยของยายมาเร็วๆๆๆโหน้องเพชรน้องเพชรเก่งมากเลยน้องเพชรเก่งดูพี่พลอยอย่ามาชนพี่น้องพี่พลอยเอาถอยออกถอยออกก่อน
เอา
ดูน้องเพชรทำสิลูกดูน้องเพชรน่ะเก่งมากดู
ไม่ช่วยพี่พลอย เป็นลูกพลอยทำไม
เนี่ยน้องเพชรจะได้ไปคนเดียวเนี่ยน้องเพชรจะได้ไปเซเว่นคนเดียวพี่พลอยไม่ได้ไปนะ อ่ะ อ๋อเก่งมากค่ะระวังหัวด้วยนะคะเวลาลุกขึ้นอ่ะ โอ้โหเก่งมากเลยว้ายหลานยายเก่งที่สุดในโลกเลยอ่ะ
ก็ใจดี
ที่สุดในโลก สองคนเลยเนี่ย อันนี้กระดาษเอานี้เอาทิ้งนะลูก เอาแต่พริกใส่นะ ค่ะ ระวังหัวลูกระวังหัวชนเจ็บนะ โอ้โหน้องเพชรเอาทิ้งสิน้องเพชรอย่าเอาสิกระดาษอ่ะเอาน้องเพชรเอาแต่กิ๊บอ่ะ ค่ะ โอ้ยหลานข่อยที่ได้ไปเซเว่นตัวมือนี่ไหม ยังกับตัวก็ได้แต่ว่าสิไปเซเว่น โอ้น่ะโอ้โห โอ้ยแม่นจังเลยอ่ะโอ้โหนี่ก็แม่นโอ้ยไม่แม่นโอ้ยแม่นเอาไปเก็บมาเลยค่ะไปเลยค่ะคุณโอ้โหเสร็จแล้วค่ะระวังหัวลูกระวังหัว ระวังหัวด้วยอันนี้นึงค่ะนี่นึง ระวังหัวค่ะพี่พลอย มาอย่างค่ะน้องเพชร โอเค เก่งมากค่ะอันนี้ไม่เอาค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ๋อนี่เหลือนึงเหรอคะขอบคุณค่ะ
นี่เรื่อง
อ๋ออันนี้เป็นขยะเดี๋ยวเก็บเข้าถังขยะอึ๊บ อึ๊บ ยายเก็บให้
นี่เรื่อง
โอ้เลยลุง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 อันนี้ลุงลุงอ่ะ วันนี้ยายจะเก็บอันนี้ให้ หนูไปถังขยะเลยนะ โอ้ระวังหัว โอเคเสร็จแล้วขอบคุณค่ะ มาเอาสกูตเตอร์ไป เอาสกูตเตอร์เร็ว ของหนูอยู่ไหนล่ะของพี่พลอย
รองเท้าอยู่ไหน
ของเพชรอยู่ไหนอะลูก
รองเท้าอยู่ตรงนี้
จ๋า จ๋า อะไรนะลูก มันเหลือสองอัน มันอยู่ตรงไหนสองอันไหนยายดูชี้ เดี๋ยวยายเอาอันนี้ก่อนเอาขากล้องก่อน จ้ะ อันนั้น ว่า นั่น ตับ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  ไปไป จ้า อ๋อหนูออกไม่ได้เหรอลูก อะไรสองอันลูกอ๋อกิ๊บมันอยู่ในที่นอนใครเอามาล่ะลูก
เพชรเอามานี่
เพชรเอามาเหรอ
ใช่
โอเค
เพชรไม่ได้สีเลย
ลงดีๆนะลงดีๆ
ไม่มา ไม่มา
เดี๋ยวไปเอา
ไม่มา
ไป
พ่อไปรับแม่มา
พ่อไปรับแม่มามานี่มานี่ก่อนจับรถมานี่ก่อน เอามาต๊อปมาสองคนนี่ก่อนจึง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  เดี๋ยวยืนขึ้นยืนขึ้นดีๆยืนขึ้นดีๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้รถพ่อมาก่อน แป๊บนึงนะ ไปเข้าไปในบ้าน เข้าไปตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะห้ามออกมานะ ขาลัดไว้ ขาลัดไว้ ย่า โอเค โอเคค่ะไปค่ะ
แม่อยู่ไหนน่ะ แม่อยู่รถ
พ่อนอนหลับ พ่อ บอกไม่ฟัง เดี๋ยว พ่อนอนหลับ พ่อนอนหลับ ต้องยืนอยู่ตรงนี้ หนูห้ามไปรู้ไหม
พ่อนอน
จนกว่ารถ นั่น จนกว่ารถจะดับเครื่อง หนูค่อยเดินไป ถ้ารถไม่ดับเครื่องหนูห้ามเดินไปรู้ไหม น่ะ หนูต้องอยู่นิ่งๆ
นี้ อันนี้ อยู่ที่เดียวอ่ะ
แม่นมอ่ะ พ่อหลับใช่ไหม
พ่อหลับค่ะ
โอ้พ่อหลับแล้วว่ะ อุ้ย มาแล้วไปรับพ่อเลย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดี Good morning พี่พลอย พี่พลอยยังไม่ทำเลยอ่ะ
พ่อจะนอนเหรอ
เอาละผ้าห่มพ่อหน่อยกระเป๋าพ่อหน่อย ห่วย เออเก่งมากเก่งมากเข้าในบ้าน เข้าในบ้านเข้าในบ้านไปเลยไปเลย ไปเลยโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะพ่อโอ้โห โอ้โห ดูพี่พลอยดิเก่งมากเลยอ่ะเอาช่วยกันหน่อยช่วยกัน อ้าว ช่วยกันเอาดึงคนละข้างเอาพี่พลอยข้างนึง ไปค่ะ นั่นแหละร่วมด้วยช่วยกัน เก่งแล้วเก่งแล้ว อ้าว อาชีก็มาถึง อาชีมา เออ โอ้โหอาชีอ่ะ ตามก้นมาติดๆเลย อาชีมา อาชีขับรถมา ดีใจ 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 เฮ้อ ดีใจหลายคน นะ เมื่อกี้พ่อมาเมื่อกี้นี้นะอาร์ตมา
เอาน้ำให้อาชีพกินหน่อยเลยเอาน้ำให้อาชีพกินหน่อยค่ะอาชีพมาเหนื่อยๆกินน้ำหน่อย
ไหนคุณยายสอน ไหนคุณยายสอนไง Good morning ก่อน Good morning.